เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ
I should try overriding other kinds of machines.
Horizon Zero Dawn episode ที่ 8 นะครับ ตอนนี้ผมกลับ
Probably can't ride them all, but I might find a use for them.
มาทำภารกิจ หลักนะครับนั่นก็คือ A Seeker at the Gate นะฮะ
Signs of Just inside the
ผมจะต้องไปคุยกับวาวที่น่าจะอยู่ด้านหลังประตูนี้นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นโอ้โหมีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับและชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่เราตามหาอยู่นั่นเองฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดูครับ
High Matriarch Teersa said you might know the way to Meridian.
สิ่งที่เราได้บอกก็ คือเทียซ่าได้ส่งเราเพื่อเดินทางไปยังเมริเดียนนะ
The capital of the Carja Sundom?
ครับ ซึ่งเมริเดียนก็คือเมืองหลวงของเผ่าคาจาซันดอม
You seek exile?
ซึ่งการเดินทางไปที่นั่นจะ
No,
เป็นการถูกขับไล่หรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรา
a trader named Olin. The Matriarchs made me a seeker so I could go after him.
มาในฐานะ Seeker เพื่อตามล่าคนทรยศโอลินนะฮะ
Well, then you should head north to Mother's Crown.
โดยวาวได้ บอกว่าให้เราเดินทางไปทางเหนือไป ยังมาเตอร์คราวนะครับแล้วก็พบกับมาเร
If you make it, talk to Maria. She'll point the way.
เธอจะเป็นคนบอกทางให้เรา
If I make it?
เองนะครับ
The trail is dangerous.
ซึ่งเส้นทางที่ยังไป มาเตอร์คราวนั้นค่อนข้างอันตรายนะครับ
Ever since the War Party massacre, our lands go unpatrolled and our borders unguarded.
ขนาด War Party ยังถูกสังหารหมู่ ซึ่ง War Party เนี่ยนอกจากทำหน้าที่ไล่ ล่า
We have no war chiefs to lead us.
กลุ่มนัก ฆ่าไปแล้วนะครับ ยังทำ หน้าที่ดูแลความ
Isn't that Resh's job?
สงบให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญ
Ugh,
War Chief ก็ได้หายตัว
only because Sona went missing.
ไป ซึ่งเขาก็คือโซ น่าครับซึ่งวาวก็ได้ติดตาม
I'd go after her myself,
ไปด้วยครับแต่ว่าเขาได้รับคำ
but she ordered me to hold this gate with my life.
สั่งจากโซน่าให้กลับมาปกป้อง
And so I have.
ประตูทางเข้าทางนี้นะครับด้วยชีวิตของเขาเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราถาม ไปทีละข้อเนาะ
You said the trail is dangerous.
หนทางที่ อันตรายนั้น
What sorts of dangers?
ว่าแต่อันตรายนั้นมันคืออะไรกันแน่นะ ครับ
Almost too many to name.
วาวก็ได้บอกว่ามันมี อันตรายมากมาย
The killers are still out there, and somehow they've corrupted the machines, spreading madness.
หลายอย่างนะครับ ทั้ง นักฆ่า ที่หลบหนีออกไปนะครับ รวมทั้งเครื่องจักรที่ถูกพวกมันควบคุมด้วย
Yes,
ซึ่งเครื่องจักรเหล่านี้นะครับเอลอยเคย
I've seen it myself.
Bandits, too.
ปะกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ครับ
Cutthroats who snuck across the border to prey on us.
นอกจาก นี้ก็ยังมีกลุ่ม โจรนะครับที่พยายามล่าเหยื่อรอบๆนะครับ
The word is, there's a camp in the metal ruins upriver.
ซึ่งพวกมันตั้งแคมป์ อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอลอยจะต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับถ้าจะเดินทางเส้นทาง
Sounds like I need to craft more arrows.
นี้
You said I won the proving.
เรายังได้ถามเพิ่มอีกนะ ครับ ว่า วาวรู้ได้ยังไงว่าเอลอย
How did you know that?
เป็นผู้ชนะการพิสูจน์ตน
I spoke to survivors. They said you fought bravely,
ซึ่งเรื่องราว ทั้งหมดนะครับได้รับการเล่าขานผ่านผู้รอดชีวิตว่า
as did Bast
เธอ ได้ต่อสู้อย่างห้าวหาญ
and my sister.
เช่นกับบาสและก็วาล่า
Your sister was Vala?
ซึ่งวาล่าก็คือน้องสาวของวาวนั่นเองนะ ครับ
I'm very sorry.
เอลอยก็ได้แสดงความเสียใจในสิ่งที่เกิด ขึ้นนะครับ
I liked her.
เธอชอบวา ล่าแล้วก็
I think we might have even become friends.
คิดว่าทั้งสองเนี่ยจะเป็นเพื่อนด้วยกันได้
If we'd had a chance.
ทว่าโอกาสนั้นก็ไม่มีอีกแล้วนะครับวาว
Thank you.
ก็ได้แสดงความขอบคุณนะครับ
She died saving others.
แล้วก็บอกว่าน้องสาว เธอนั้น
There is no better death.
ตายเพื่อได้ช่วยชีวิตคนอื่นมันก็คุ้มค่าแล้วเนี่ยฮะ
You said the war party was massacred.
โอ เคมาอีกเรื่องนะครับ เรื่องของการสังหารหมู่กับ
How?
War Party
When word came of the attack on the Proving,
พวกเขา นั้น ถูกส่งไปหลังจากที่มีการโจมตีในวันที่พิสูจน์ตนนะ
War Chief Sona assembled a war party to give chase.
ครับ
But in their haste to get vengeance, some braves broke rank and
แล้วก็ พวกเขา เร่งรีบมากนะครับ เพื่อที่จะแก้ แค้นแต่ทว่า
raced ahead,
ก็ถูกล่อไปยังกับดักที่ถูกวางเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ
straight into a trap. Pack of crazed machines,
ซึ่งกับดักก็คือกลุ่มเครื่องจักรที่
seething with corruption, fell upon the braves and
ถูกควบคุมไว้อยู่แล้ว แล้วก็เมื่อผู้กล้าบุกเข้าไปก็ถูกโจมตี
savaged them. War Chief Sona led a countercharge and destroyed the machines, but
แล้วก็ถูก สังหารไปจำนวนมากนะครับ ส่วนโซน่าที่ไล่ ตามไปก็ได้ทำลายเครื่องจักรเหล่านั้น
by then the killers were gone, and our losses were
นะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ทันแล้วด้วยเนี่ย
extreme.
ก็ต้องบอกว่าการ
You said Warchief Sona is missing?
สูญเสีย นั้นมหาศาลนะครับ รวมทั้งโซน่าก็หายตัวไปนะ
Even when the war party was massacred, she wouldn't give up the chase.
ครับ เพราะว่าหลังจากที่มีการ สังหารหมู่เกิดขึ้น
She called for volunteers and went after the killers.
นะครับเธอก็ยังไล่ล่าต่อ ไป
You didn't volunteer?
เธอได้รับอาสาสมัครนะ ครับที่จะไล่ตามเธอไปด้วยแต่ว่าวาวนั้นไม่ได้ไป
Of course I did, but Sona
ด้วยนะครับ
denied me that.
เพราะว่าโซ น่าสั่งให้เขากลับ
She ordered me to see the wounded back to the Embrace
มาที่ The Embrace เพื่อปกป้องที่นี่นะครับ
and to guard this gate,
เพื่อ ปกป้องประตูแห่งนี้แล้วก็ปกป้อง
to guard the Embrace
The Embrace ด้วยชีวิตของเขานะครับ
with my life. That was days ago, and since then there's been no word from her.
ทว่าเรื่องราว ที่เกิดขึ้นมัน ก็หลายวันมาแล้วนะครับ ที่ สำคัญ
So there's no way to know if she's alive or dead.
ก็ไม่มี ข่าวคราวความเป็นตายร้ายดีเกี่ยว กับโซน่าเลย
If anyone could survive out there, it would be her.
แต่ว่าวาวก็ยังเชื่อนะครับว่า
Sona's prowess is legend,
ถ้าจะมีสักคนหนึ่งรอดชีวิตก็จะต้องเป็นโซน่า
an unbending spear to measure ourselves against.
แน่ เพราะว่าเธอนั้นเป็น ตำนาน เธอเปรียบ เสมือน หอกที่ไม่มี
Sounds like she sets a high standard.
วันหักนะครับ ก็เรียกได้ว่าโซน่านั้นเป็นเสมือน
Ugh, you have no idea.
ตำนานเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับเขาได้เป็นมารดาของวาวด้วยนั่นเองครับ
She's my mother.
อ๋อเรียกได้ว่ามีความ ลึกลับ ซับซ้อนความสัมพันธ์ที่
I should be on my way.
Aloy,
หลากหลายนะครับ แล้วก่อนที่จะไปนะครับวาวได้บอกกับเราว่า
before you make the journey to Mother's Crown and beyond,
ก่อนที่เรา จะไป Mother Crown เนี่ยขอให้เราแวะไปค้นหา
is there any chance you could search for Sona?
โซน่าดูหน่อยได้ไหม
The tribe needs her leadership.
เพราะว่าเธอนั้นเป็น ผู้นำของเผ่าเลยทีเดียวนะครับ
I'd go after her myself if she hadn't commanded me to hold this gate at all costs.
แต่ว่าวาวนั้นไม่สามารถ ติดตามไปด้วยตัวเองได้นะครับ เพราะว่าถูก สั่งให้ปกป้องที่นี่
Where was she last seen?
The War Party massacre site,
แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายที่ เห็นเธอนั่นก็
a wooded hollow across from Devil's Thirst on this side of the river.
คือตำแหน่งที่ เกิดการสังหาร หมู่ บริเวณ Devil Thirst นั่นเอง
You might be able to pick up her trail there.
นะฮะ เราอาจจะต้องไป เก็บเบาะแสตรง
She went after the killers who attacked the Proving,
นั้น ซึ่งนี่จะเป็น ภารกิจเสริมอีกหนึ่ง
who killed those we love, who tried to kill you.
ภารกิจแน่นอนนะ ครับ หรืออาจจะเป็นภารกิจหลักด้วย ซ้ำนะครับซึ่งเอลอยจะต้อง
I get it, Varl.
ดำเนินเรื่องต่อไปนะครับ
I'll see what I can do.
แล้วก็จะต้องไปแกะเบาะแสต่อไปนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ เราก็เดินทางกันต่อนะครับ เนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเกมนี้ โอเค เราก็ตอนนี้ผมยังไปที่ Mother Crown ก่อนนะครับ เพื่อไปหามาเรนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีภารกิจอะไรเพิ่มเติมก็จะมาว่ากันอีกที่ เอ๊ะนั่นใครวะเอ้ย โอ้โห นึกว่าศัตรูครับ แต่ว่าน่าจะเป็นคนให้ภารกิจเสริมนะฮะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดูครับ
Are you all right, Hunter?
นายเป็น hunter หรือ เปล่า
Were you injured when the war party was ambushed?
นายได้รับบาดเจ็บ หลังจากการสังหารหมู่ใช่ไหม
Not exactly.
ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ
And
เขาไม่ใช่ hunter แล้วก็ไม่ใช่ผู้กล้าด้วย
I'm not a hunter, or a brave, or
ไม่ใช่อะไร เลย
anything really.
แล้วก็ไม่ ควรจะมีใคร
You shouldn't even be talking to me.
คุยกับเขาด้วยซ้ำแต่ทว่าเราก็
Well, whoever you are, you're hurt.
ยังคุยกับเขาอยู่ดี
What happened?
ดูเหมือนเขาจะบาดเจ็บนะครับ
My name's Kren. I thought I'd have a go at the trials at the hunting grounds over the rise,
เขาบอกว่าเขาชื่อเครนนะครับเขาได้ไปฝึก เขาเรียก ว่า Trial at the Hunting Ground นะครับ
hone my skills. It
เป็นบททดสอบ อย่าง Hunting Ground นั่นเองนะฮะ
didn't go very well.
อ่ะ เดี๋ยวหาข้อมูลกันหน่อยนะครับว่าสถาน ที่สำหรับ
You got injured at a hunting grounds?
ล่านั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับ
How?
Well, I was aiming for a canister on the back of a grazer, and my bowstring snapped, and I tripped, and
ก็เขาบอกว่าเขาพยายามเล็งไป ที่หลังของเกร เซอร์นะครับ แต่ว่า ธนูนั้นเกิดติดขัดนะครับทำให้เขาต้องบาดเจ็บ
forget it. It wasn't pretty, okay?
โดยแท้จริงแล้ว Hunting Ground ก็คือสถานที่
I just wanted to train a bit.
ที่ perfect สำหรับการฝึก
Hunting grounds are perfect for that.
การเป็นนักล่านั่นเองนะครับ
They offer trials, which are like challenges, and they give you marks if you accomplish objectives or beat certain times.
แล้วก็พวกเขาจะ มีบททดสอบต่างๆนะครับ มี ความท้าทายต่างๆ ให้เรา ทำตามเป้า หมายให้สำเร็จในเวลาที่
The keeper's up there on the hill, just to the north.
กำหนดนะครับ ซึ่ง ผู้ที่ดูแลก็คือ
Talk to him to do a trial.
The Keeper นะครับ
I'm sure you'll be better than I did.
ก็จะอยู่ทางด้านเหนือจากตำแหน่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราสนใจก็ไปฝึกดูได้
Why did you say you weren't anything at all, and that I shouldn't talk to you?
แล้วก็เราก็ถามเพิ่มเติมอีก นะครับว่ามันมีอะไรอีกไหม
I stole a bow, okay?
and got cast out.
ซึ่งความจริงก็คือเขา
This was before the Proving, so now
ได้ขโมย ธนู มานะครับ
I can't even fight for my tribe in its time of need.
แล้วก็ เขาก็เลยถูกขับไล่ออกจาก เผ่า นะครับหลังจาก
I have to live in the wild by myself,
พิธีพิสูจน์ตนนะครับ
which is why I wanted some training.
ก็เลยต้อง ออกมาอยู่ในป่านั่นเองนะครับ
Honestly, I'm just glad the Keeper would talk to me.
แต่ว่าก็ยังพยายามที่จะ ฝึกตนเองนะครับ แล้วก็ได้พบกับ
I think he might be an exile or something.
The Keeper เข้า นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ถูกขับไล่นะครับก็ยัง
He doesn't seem to care about the law of the matriarchs.
Things aren't exactly going your way, are they?
สามารถ เข้าไปฝึกได้ เช่นกันนะฮะ เอลอยก็ถามว่ามีอะไร
Is there anything I can do to help?
ให้เธอช่วยอีกหรือเปล่านะครับ
No, no,
ซึ่งเครนก็บอกว่าไม่มีแล้วแหละ
be all right.
สิ่ง ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยพ่อ
My father always said
ของเครนได้บอกว่า
All Mother had a plan for me.
มันเป็นความประสงค์ของพระมารดานะครับที่
Before he got run over by a Strider, anyway.
วางแผนไว้ให้เขาเอง แล้วก็พ่อของเขาก็ ถูกสไตรเดอร์ทับตายไปแล้วด้วย
I need to get going, Kren.
นะฮะ
All right.
เอาล่ะ เราต้องไปกันต่อแล้วนะ
Be careful,
ครับแต่ว่าก่อนไปเครนยัง
especially if you're heading north.
แนะนำว่าลอง
And be sure to hit the hunting grounds if you want to train up.
ไปทางทิศเหนือดู เพื่อที่จะไปยัง Hunting Ground ที่เราอยากทดสอบฝีมือดูนะครับ โอเค ก็มาถึง Hunting Ground นะครับ ไปดูกันหน่อยฮะว่าบททดสอบจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ที่นี่จะมี Keeper อยู่นะครับ เดี๋ยวเราหา Keeper ก่อนฮะ เขาเรียกว่า Ground Keeper นั่นเอง คนนี้เปล่าวะ คนนี้ครับ เดี๋ยวลองคุยกับเขาดูฮะ
I spoke to Kren.
ก็เราได้ บอกว่าเราได้คุยกับเครนนะครับแล้วก็
He told me this is a hunting grounds where you offer tests of skill.
รู้เรื่อง Hunting Ground ก็เลยลองมา ทดสอบ skill ดู
Poor Kren. Not the best hunter,
เครน ผู้น่าสงสารไม่ใช่นัก ล่าที่ดีที่สุด
but at least he keeps his chin up.
แต่ก็มีความพยายามและห้าวหาญ
Oh,
ซึ่ง Keeper ท่านนี้ก็ได้มองเห็นตรา
you bear the mark of a seeker.
สัญลักษณ์ของ
I've heard of those, but never seen one.
Seeker นะครับ มันก็ทำให้ เขาระลึกได้ว่าเขาไม่เคย
You have the matriarch's leave to come and go as you like from the sacred land.
เห็นใครมาก่อนนะครับเห็นเราเป็นคน แรกเลย ก็ทำให้เขารู้ว่าเราได้ รับ อนุญาตโดย Matriarch ให้เดินทางอย่างอิสระในดิน
Yes, but I would have gone even without their permission.
แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ
Is that so? Then maybe you and I can speak plainly.
แล้วก็เขาขอคุยกับเราตรงๆนะครับ
Truth is,
ว่า
I've had dealings with the Carja.
เขานั้นเคยติดต่อกับคาจามาก่อนหน้านี้ แล้ว
I represent an organization called the Hunter's Lodge in Meridian.
แล้วก็ เขาเป็นตัวแทน ขององค์กรที่เรียกว่า Hunter Lodge แห่ง Meridian
We test promising young hunters with trials at places like these.
แล้วก็ เขาทำหน้าที่ฝึก Hunter หน้าใหม่นะ
You might be just the kind of person I'm looking for.
ครับ โดยใช้บท ทดสอบต่างๆ แล้วเขาก็เชื่อว่าเราก็เป็น
Why don't you sample the trials and see?
คนที่เขานั่นแหละกำลังตา มหาอยู่
Just to be clear, though,
ก็เลยเชิญ ชวนดูนะครับว่า
I'd appreciate it if you kept our conversation in confidence,
จะลองบททดสอบดูไหม และสิ่งที่เขาขอก็ คือเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาไว้เป็นความลับโดยเฉพาะกับ
especially when it comes to the matriarchs.
Matriarch นะฮะ
Tell me about the trials.
บททดสอบ
The Hunter's Lodge hosts hunting ground trials throughout the world,
นั้น ถูกกำหนดโดย Hunter Lodge นะครับ ซึ่ง เป็นผู้ที่ครอบครอง Hunting Ground ทั่วโลก
each offering hunters a chance to test their skills.
แล้วก็ แต่ละบททดสอบก็
What do I get for completing them?
จะเป็นการฝึกทักษะต่างๆนะครับ
Pride and accomplishment, as well as marks, depending on how well you fare.
ซึ่งสิ่งที่ได้ก็ คือความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ที่ สำคัญนั่นก็คือเครื่องไม้เครื่อง
Here, we offer the tools trials.
มือต่างๆ ที่จะได้รับ เป็นการตอบแทนนะครับ
What kind of tools?
Hunting isn't just about your bow.
แล้วก็การเป็นนักล่าที่ดีนั้นไม่ได้ใช้ธนูอย่างเดียวนะ
It's about using everything available to you, even your surroundings.
ครับเครื่องไม้เครื่องมือที่ได้ตอบแทนนี่แหละสำคัญไม่แพ้
You'll see
กันเลยนะครับ
once you start taking the trials.
เอาเลยครับว่าแต่เราจะลองดูหรือ เปล่า
What is the Hunter's Lodge?
ลองถามเรื่อง Hunter Lodge ดูบ้างนะ
It's a group of hunters who compete to bring down the mightiest machines in the land,
ครับ พวกเขาก็คือกลุ่มนักล่าที่ต่อสู้ กับเครื่องจักรที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนนี้นะครับ
run by the Carja in Meridian.
แล้ว ก็ขับเคลื่อนโดยกลุ่ม
You can see it yourself if you win 3 half-suns in the hunting grounds.
ของคาจา นอกจาก นี้ถ้าเราเอาชนะได้ถึง 3 Half Sun ใน
Just to warn you, though, they're not fond of Nora.
Hunting Ground เราก็มีโอกาสได้เจอพวกเขาด้วย แต่ต้องไม่ ลืมว่าเขาไม่ชอบชาวนอร่านะ
Pick one of these trials and I'll explain it.
ครับ โอเค เดี๋ยวนะยังมีอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะถามเขานะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวเขา นั่นเองนะ ครับ
You're not supposed to be here, are you?
No.
ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ ที่นี่นะครับ
My friend and I left the sacred land
เขาก็บอกว่าเขาและเพื่อนๆของเขาเนี่ยได้
and returned. The matriarchs wouldn't approve, to say the least.
ละทิ้งดินแดน ศักดิ์สิทธิ์นี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็
We're hunters at heart.
เมทริอาร์นั้นก็ไม่ยอมนะครับ
Left because we wanted to find new herds and new machines.
ครั้งหนึ่ง เขาเคยเป็นนัก ล่า ด้วยจิตใจของเขาเลย
That's why the Hunter's Lodge appealed to us.
แล้วก็ต้องการที่จะหา ฝูงใหม่ๆ เครื่องจักรใหม่ๆนะ ครับ
But the Carja wouldn't have us if they knew we were Nora, so
ก็เลยสุดท้าย ไปเข้ากลุ่มกับ Hunter Lodge นะครับ
we wore Carja clothes when we brought Rocks to
แต่ ว่าคาจาก็ไม่ชอบนอร่า เขาก็เลยใส่ชุดแบบคา จาแทนนะ
After a while, it felt like we were caught between worlds.
ครับ ก็ไปหาชุดมาได้นะครับ
Not quite Carja,
ตอนนี้เขาเป็นเสมือนว่า อยู่ระหว่าง2ฝ่ายนะครับ
quite Nora.
ไม่มี ที่อยู่ทั้งฝ่าย
We started to miss home.
นอร่าก็ไม่เชิง
So we came back
ฝ่ายคาจาก็ ไม่ใช่นะครับ
and set up our own hunting grounds.
แล้วก็ สุดท้ายก็มาอยู่กับ Hunter Lodge นะครับ
You think it'll work?
แล้วก็ดูแล Hunting Ground นั่นเองนะ
Staying here without the matriarch's permission?
ครับ ซึ่งการที่เขา มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้รับ
I'm not sure,
อนุญาตจาก
but we don't believe in their rules.
Matriarch ด้วย เพราะฉะนั้น เนี่ย
There's a big world out there, and ignoring it doesn't help anyone.
ก็อยู่แบบ แอบๆนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า Matriarch รู้ความจริงแล้วจะอนุญาตให้เขาได้อยู่
Choose your trial,
ที่นี่หรือเปล่า
and I'll tell you how it works.
เอาละครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองบททดสอบกันดูบ้างนะครับ ก็ไล่ไปทีละอันแล้วกันนะครับ
Test your skill with bow and arrow by shooting parts off the backs of grazers as quickly as possible.
อันแรกนะครับก็คือการฝึกทดสอบ ธนูนะครับ แล้วก็ ความแม่นยำนะครับ โดยเราจะต้องยิงที่บริเวณถังแก๊สนะครับ บริเวณหลัง Grazer
Hope you enjoy it.
มา
I'll start timing when you slide down one of the ropes.
ก็ เขาบอกว่า จะนับเวลาก็ต่อเมื่อเรา หย่อนลงไปนะครับ ลงเชือกไป มา ไปลองกันเลยฮะ น่าจะเชือกอันนี้แหละครับ โอเค มาดูกันครับ ตอนนี้เวลาเริ่มเดินนะฮะ แล้วฝูงที่ผมต้องการอยู่ตรงนั้นนั่นเอง โอเคครับ ต้องไวนิดนึงนะฮะ ผมก็ถือโอกาสนี้ฝึกไปด้วยนะฮะ เล่นรอบหน้าคุณผู้ชมจะได้ไม่ขัดใจมากนะ เพราะว่าผมยิงไม่ค่อยแม่น คุณผู้ชมบอก โอ้ยพี่แม่งเล่นกากว่ะ <laughs> เอามา ลองดูนะครับ ยิงโดนเปล่าไม่รู้ โอเค โอ้โห <laughs> ระเบิด เอาเลยเสร็จไปหนึ่งฮะ นี่ ต้องยิงที่หลังใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ยังได้แค่1แต้ม โอเค 2 มานะครับ ตอนนี้ 35 วิ โอ้โห กูยัง โดนโจมตีอยู่ แต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือ Grazer นะครับ ไล่ตามไปฮะ ช่างมัน ช่างหัวไอ้พวก Watcher พวกนี้ฮะ มา นัดที่3 ได้ 4 โอเค เวลาอยู่ที่ไม่เกิน1นาทีครึ่งนะครับ มา เอ้า ไม่โดน แม่ต้องไวนิดนึง นี่นะ นาที5มาแล้วครับ 6 6ยังว่ะ แม่ตอนนี้ฝูงกระเจิงนะครับ เอาเว้ย เอาเว้ย แม่วิ่งเร็วจริงๆเลยพวกนี้เนี่ย ขอยิงให้ระเบิดสักหน่อยครับ นี่ คือถ้าใช้ธนูไฟเนี่ยมันจะไม่นับนะครับ แต่ว่าผมอยากเห็นการระเบิดฮะ ตอนนี้เราเหลือแค่ 12 วินาทีมาดูครับว่าทันไหม นี่นะ เอาเว้ย 7 แล้วครับ โอ้ย เวลาจะหมดแล้ว นี่นะ นี่ โอ้โห อีก2วิ อ้าว โอ้โห แม่ทันเวลาพอดีครับ 1 นาที 28 วิ โอเค ผ่านนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Keeper กันครับคุณผู้ชม ยิงเพื่อความสะใจสักครู่ <laughs> ผ่านเฉยเลย โอเคครับ มาเดี๋ยวเก็บของแล้วเราก็กลับกันฮะ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห โอเค ค่อยๆปีนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจบภารกิจนี้แล้วก็เดี๋ยวเราทำบททดสอบที่2กันเลยนะฮะ
Here's your blazing sun.
ก็บอ กว่านี่คือ Blazing Sun นะครับ
I'm ashamed to admit I've never won one myself.
มอบให้เราแล้วก็ได้ถ้วยรางวัลมาแล้วก็ได้ของมาด้วยนะฮะ โอเค ภารกิจต่อไปนะครับ บท ทดสอบต่อไปก็คือล็อกพาย
This trial tests your ability to use the environment to your advantage.
นะครับ ก็เขาบอกว่าบททดสอบนั้นการใช้
Shoot log piles to make them fall, crushing machines below.
ทักษะ ก็คือการ เอาสิ่ง แวดล้อมมาให้เป็นประโยชน์กับตัว เองนะครับ
Remember, you can use explosions from your blast sling to scare machines into fleeing where you want them to go.
ไม่ว่าจะเป็นการ ระเบิดเพื่อใช้ Blast Sling นะ ครับเพื่อ ไล่กลุ่มเครื่องจักรให้มายังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ
That's a good one.
โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดูครับ
Timing begins once you slide down a rope.
ว่าจะทำยังไงกันบ้างนะฮะ ก็จากภารกิจที่เราขึ้นมานะครับ จะต้องโจมตีท่อนซุงนะครับ ให้ลงมาทำลายเครื่องจักรตรงนี้นี่เอง อ๋อ อันนี้ครับ น่าจะต้องยิงจากด้านหน้านะครับ ตอนนี้เรามีเวลา 2 นาที ผ่านไปแล้ว 13 วินะครับ โอ้ย พวกแกก็อยู่ไกลเหลือเกิน เอ้า มา จะวิ่งไปทางไหนแล้วก็ไปดักข้างหน้านะครับ ยังไม่วิ่ง <laughs> ยังสงสัยอยู่ เอาเว้ย เอาละครับ ให้มันวิ่งฮะ วิ่งไป ตรงนี้คุณผู้ชม ยิงแม่งเลย ลงไหมเนี่ย เอาเว้ย คุณผู้ชม โอ้โห โดนครับ โดนอยู่ แต่ไม่มีตัว <laughs> ไม่มีตัวไหนตายเลยครับ เป้าหมายของเราก็คือ 3 ตัวนะฮะ แล้วโอ้โห แถวนี้ มันวิ่งไปหลบด้านบนเลยฮะ อันนี้ไม่น่าได้ ลองยิงอันนี้แล้วกัน ลองดูครับ เอ๊ะ มันอยู่ด้านบนนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งต่อหรือเปล่า แต่ตรงนี้มีอยู่อัน
Okay,
นึงนะครับ
they're heading back.
เรายิงเลยแล้วกันฮะ ยิงดักไว้ก่อน วิ่งปะวะ ไม่มาคุณผู้ชม โอ้ย แล้วมึงจะไปหยุดข้างบนทำเพื่อ โอ้ย ต้องไปไล่อีกรอบฮะ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว1นาทียังไม่ตายสักตัว เวรเอ้ย เอาเลยครับ เดี๋ยวนะผมเล็งก่อน วิ่งไปวิ่งไป นั่นแหละผมเห็นแล้ว ด้านหน้ามีอยู่1อัน ยิง เอาเว้ย ลงไหมครับ โอเค 1 2 โอ้โห ทีเดียวครบ 3 ตัว โอ้ย สุดยอดคุณผู้ชม ได้แล้ว ผ่านเฉย แม่บอกจะผ่านก็ผ่านนะครับ 1 นาที 20 วิเท่านั้นนะฮะ โอเค เรียบร้อยสวยงามงดงามครับผม โอเค เดี๋ยวผมเก็บไอเทมแล้วก็เรากลับไปเจอ Keeper นะฮะ แม่2ภารกิจก็สนุกดีนะครับ คุณผู้ชมที่ซื้อมาเล่นก็อย่าลืมทำภารกิจที่ Hunting Ground นะฮะ ใช้ได้เลยแล้วก็ยังได้ของด้วยนะครับ ได้เลเวลด้วยนะ เอาจริงๆ แล้วก็มีไอเทมเยอะเลยครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดูนะครับ
How'd you?
โอเคทำได้ไงนี่เป็นครั้ง
First time, and you win a blazing sun.
แรกเลย แม่ Blazing Sun อีกแล้วนะครับ
You're good, even for a Nora.
เยี่ยมมากถึงแม้ว่าจะเป็นนอร่าคนหนึ่งนะฮะ เอาละครับ แต่ว่าภารกิจสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้ Blaze Wine นะครับ ซึ่งผมยังไม่มีไอเทมนั้นนะฮะจะต้องใช้ธนูของคาจานะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับ เอาละสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ